บุญบารมีและความสำเร็จ เส้นทางแห่งผู้รู้แจ้ง สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ธรรมะในชั่วโมงสุดท้ายนี้ อาตมาขอฝากหัวใจของความสำเร็จที่แท้จริงไว้ให้คิด เพราะความสำเร็จไม่ใช่เพียงการมีเงินทอง แต่คือการมีบุญ มีบารมี และมีใจที่สว่าง บุญคือแรงดีที่เราทำไว้ บารมีคือพลังที่สั่งสมมาด้วยใจบริสุทธิ์ คนมีบุญเหมือนมีแสงนำทาง คนมีบารมีเหมือนมีเกราะคุ้มครองใจ และคนที่มีธรรม คือคนที่รู้จักทางชีวิต นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อเสสวิสุทธิเมธาวี ปัญญาโพธิสัมภาโร เมตตากรุณาอุปายะ อภิปูริตังมโนมยัง แปลว่า ขอให้จิตข้าพระเจ้า บริสุทธิ์ด้วยปัญญา เต็มเปี่ยมด้วยเมตตาและกรุณา เพื่อสร้างบารมีแห่งความดีตลอดไป ธรรมะที่แท้ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในหนังสือ แต่คือสิ่งที่เราลงมือทำในชีวิตประจำวัน ทำดี พูดดี คิดดี นั่นแหละคือบุญ ยิ่งทำด้วยใจบริสุทธิ์ ยิ่งเกิดบารมี เหมือนเมล็ดพันธุ์ดีที่หว่านลงบนดินอันอุดม วันหนึ่ง ย่อมเติบโตงอกงามเป็นร่มเงาให้ผู้อื่นได้พักพิง ตอนที่ 1 บุญคือแรงส่งของชีวิต หลายคนบอกว่าทำบุญแล้วไม่เห็นได้อะไร แต่แท้จริง บุญไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้ด้วยตา บุญเป็นพลังที่หล่อเลี้ยงใจเรา ให้เบา ให้เย็น ให้มั่นคง พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย หมายถึงว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใด ถ้ามีบุญในใจ ย่อมมีทางออกเสมอ